นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 부다사라나가ง미 탐망 사라나가ง미상강사라나가ง미 나모 부타야 อิติปิโสวะควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชารณะรณะสัมปันโนสุขตโรกาวิทูอนุตตรบุริสัตมัมสารติสัตถทวมนุสสังบุตโภคกวาติสาวาคตโภคกวัตตาธโมสันติติโกอาการิโกเอปัสสิโก おぱないこぱちゃたんティたぼういんゆいて、そぱてぱワぱサわと、さわがさんこ。おちょぱてぱのぱカわと、さわがさんこ。ややぱてぱのぱかワと、サわがさんこ。さあみじぱてぱのぱかわと、さわがさんこ。やりだんじ a ったりぷりさゆかにあたぷりさぷかラ เอเสปะกวะโตอาสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยตะกิเนโยอันเจริกรานิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโรกัสสติอิติสุขโตระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาภพุมะเทวาข้มามิหัง นาชาลิติชิมปาลิจามาเทโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตุวัฒนามามาปราปรังมามาโพขะมามามหาราโพมามาสบเพชนะปะหูชนะปะวันตุเม อาระหังสัมมาสัมพุทธภะคะวาบุตังภะคะวันตังอภิวาเดมิสวัคัตโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสัมมิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังขังนมามิ